สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยนะ เขาเลิกงานทีไรเขาก็ไปกินเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานเขาทุกวัน แต่ก็แปลกชายคนนี้ พอกินเสร็จแล้วเขาก็มักจะมองของเหลือบนโต๊ะ แล้วก็ให้บอยใส่ถุงกลับบ้าน เพื่อนถามก็บอกว่าจะเอาไปฝากหมา แล้วอยู่มาวันหนึ่งที่ทำงานเขาก็เลี้ยงปีใหม่ จึงให้พนักงานเนี่ยพาครอบครัวมาทานได้ เขาก็เลยพาเมียเข้ามา เพื่อนๆก็พาเมียพาลูกมา แล้วก็กินกันอย่างสนุกสนานพองานเลิก ชายคนนั้นก็มองบนโต๊ะอีก หวังจะหาของเหลือ ส่วนเพื่อนที่เคยเห็น ก็เลยถามไปว่า วันนี้จะเอาของเหลือไปฝากหมาเหรอเพื่อน ส่วนชายคนนั้นก็เลยมองหน้าเมียแล้วก็พูดกับเพื่อนไปว่า อ๋อ วันนี้ไม่ต้องเอาไปหรอก หมามันมาด้วยนะ ประเดี๋ยวเหอะ
Oh my god. Did you? Oh my god. Did you?